ฤกษ์มงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคม 2568 จะเป็นวันไหนบ้าง กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะเผื่อคุณจะนำไปใช้เรื่องของการเปิดกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ เปิดสาขาใหม่ เปิดเพจใหม่ ออกรถใหม่ ทำบุญบ้าน หรือการนัดหมายการประชุมสำคัญสำคัญ รวมไปถึงการสอบการแข่งขันอะไรก็ตาม ที่คุณเองสามารถกำหนดวันได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ จะได้เลือกเอาแต่วันดีๆเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ วันดีๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้ ก็น่าจะมีตั้งแต่วันที่ 8 นะ แล้วก็ข้ามไปวันที่ 11 นะ 12 ก็ไม่เลวนะครับ แต่ที่ดีจริงๆ น่าจะเป็นวันที่ 8 กับวันที่ 11 นะ 8 และ 11 ตุลาคม 2568 นะครับ วันที่ 8 กับวันที่ 11 ตุลาคม 2568 ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ